สวัสดีครับ ผมนายอาจารย์ทุ่งราช ชื่อเล่นตะวัน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ที่
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตลำปาง
กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองครับ งานอดิเรกของผมนะครับ ผมชอบออกกำลังกายนะครับ เวลาว่างๆผมชอบเข้าฟิตเนสและเล่นกีฬาเปตองนะครับ กิจกรรมที่เข้าร่วมกับมหาลัยนะครับ หนึ่ง ผมเป็นนักกีฬาของมหาลัยคือกีฬาเปตองนะครับ ผมนะครับเคยเข้าร่วมกิจกรรมของมหาลัยและกีฬามหาลัยหลายๆอย่างเลยครับ กีฬาที่เคยเข้าร่วมนะครับ ของทางมหาลัยจัดขึ้นคือกีฬาลอยกระทงนะครับ คือกีฬาเปตองครับ ผลการแข่งขันนะครับ ได้รองชนะเลิศอันดับสองครับ และเคยเข้าร่วมกีฬาชิงแชมป์จังหวัด และในนามของกกทนะครับ และการแข่งขันอีกมากมายหลายรายการเลยนะครับ คติประจำใจนะครับ มุ่งมั่นตั้งใจไปให้ถึง ถ้าบริษัทรับผมเข้าทำงาน ผมขอสัญญาว่าผมจะตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดที่สุดครับ ฝากผมไว้พิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ